สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้เข้านะคะ ในกลุ่มไลน์ก็แตกสามตัวนะคะพี่น้องโพดโพบงโมสมโอเด้อพี่น้องจ๋า พี่น้องพี่น้อง อันนี้เข้าแต่ล่างเนาะ เข้าแต่ล่างนะคะศูนย์สามนะคะเต็มเต็มนะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ในในกลุ่มไลน์นะพี่น้อง เข้านะคะเข้าแบบสาม แปดศูนย์สามเต็มเต็มเลยนะพี่น้องแอดมินให้ไปเนาะ โอเคนะคะเราก็มารับชม ของวันนี้กันเลยจ้า น้องหยุดคลิปแล้วลืมนะคะพดโพบงโมสมโอต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเขียนไปแล้วนะคะพูดอยู่คนเดียวพี่น้อง สายวิ่งนะคะก็จะมีศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้านะคะเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งกับห้านะ เราก็มาเจาะนะคะมาเจาะหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะ ส่วนเด่นห้านะคะก็จะมี ห้าเก้าเก้าห้านะคะ อือหือโทรศัพท์ไป ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้านะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมีหกศูนย์ สองสี่ หนึ่งหก สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ เลขฝันนะคะพี่น้องเลขฝันนะก็จะมีนะคะ แอดมินฝันเห็นนะคะก็จะมีหก ศูนย์หนึ่งสี่นะคะเลขฝันนะคะ เลขฝันเนาะ ฝันนะคะ จับได้นะคะจับเป็นสองตัวบนล่างได้นะคะเลขฝันนะ นะคะ แล้วก็จะเป็น เลขฝันหก ห้าศูนย์ไปด้วยนะคะ เลขฝันนะคะ เลขฝัน นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น นะ หนึ่งสี่ หกศูนย์ เนี่ยหกสี่ไม่ได้เอาเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งศูนย์นะคะ ห้าหก แล้วก็จะเป็น ห้าศูนย์นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า